ได้แล้วจ้ากัจจัง
ขอบคุณมากนะคะเจ๊ งั้นกัจจังไปก่อนนะคะ
จ้า
เจ๊คะ
เจ๊ค่ะ หนูเอาชาเย็นถุงนึงค่ะ
เธออีกแล้วเหรออันนา นิสัยไม่ดีเลยนะ มาแซงคิวคนอื่นเขา
อ้าว เมลจังเหรอ โทษทีฉันไม่เห็น
เห็นไหมเนี่ยว่าฉันต่อคิวอยู่นะ มันจะถึงคิวฉันอยู่แล้วทำไมเธอมาทำแบบนี้
อ่า ไม่ต้องทะเลาะกันสองคน
เจ๊ดูสิคะ อันนามันแซงคิวหนู
ฉันไม่ได้แซงคิวซะหน่อย ฉันเห็นมันว่างอยู่ ฉันก็เลยเดินแทรกเข้ามา
ยังจะมาเถียงอีกเหรอ
โอ้ยปวดหัวจังเลยสองคนเนี่ย
หลบไปนะอันนา ฉันจะเอาก่อน อันนาถอยไป
เอ๊ะ สองคนนั้นทำอะไรกันเนี่ย เจ๊คะ มีมี่ขอน้ำส้มถุงนึงค่ะ
โอเคจ้า งั้นทำให้มิมี่จังก่อนเลย ปล่อยสองคนนั้นเถียงกันไปก่อนเนาะ
ฮะ อะไรนะเจ๊ แมวจังมาก่อนนะคะ
อันนามาก่อน
แมวจังมาก่อน
ไม่ต้องเถียงกันเลยนะ เจ๊จะทำให้มีมี่จังกินก่อน
เพราะเธอเลยนะอันนา
เพราะเธอนั่นแหละเมลจัง ให้ฉันก่อนตั้งแต่แรกก็จบละ
ก็เธอมาแซงคิวฉัน